ตะวันฉายชกชนะซุปเปอร์บอนป้องกันแชมป์โลกเอาไว้ได้อย่างสมศักดิ์ศรี เรียกได้ว่าเป็นคู่หยุดโลกเลยทีเดียวสำหรับตะวันฉาย พี เค แสนชัย แชมป์โลก ONE มวยไทยรุ่นเฟเธอร์เวท วัย ยี่สิบสี่ ปี ขวัญใจมหาชน ฉายาซ้ายดารา ซึ่งได้ขึ้นเวทีป้องกันบัลลังก์ครั้งที่สอง รับศึกหนักอย่างซุปเปอร์บอนสิงห์มาวิน อดีตราชันคิกบ็อกซิ่งวัย สามสิบสาม ปี ปัจจุบันรั้งตำแหน่งผู้ท้าชิงอันดับหนึ่งของแรงกิ้งรุ่นนี้ ในศึกใหญ่ส่งท้ายปี ONE ลุมพินี สี่สิบหก ล่าสุดผลปรากฏว่าตะวันฉายสามารถป้องกันแชมป์เอาไว้ได้ เอาชนะซุปเปอร์บอน ทั้งคู่ชกกันครบทั้ง ห้า ยก เป็นคู่หยุดโลกที่ชกกันอย่างดุเดือดเลยทีเดียว โดยยกที่หนึ่ง ซ้ายของตะวันฉายรอหวดซุปเปอร์บอน ซุปเปอร์บอนเตะขวาสูง ตะวันฉายพยายามใช้จุดแข้งลูกถีบ ซุปเปอร์บอนต่อยกกหูตะวันฉาย ตะวันฉายศอกกลับซุปเปอร์บอน ยกสอง ซุปเปอร์บอนเตะขวาสูง ต่างคนต่างไม่ยอม ตะวันฉายเตะซ้ายยับ ใช้ทีเด็ดลูกถีบ ซุปเปอร์บอนรอกดหมัดขวาตะวันฉาย ตะวันฉายปล่อยของเยอะ ถีบขวา ซุปเปอร์บอนก็ไม่ประมาท พยายามบวกหมัด ยกสาม ซุปเปอร์บอนถีบขวา ตะวันฉายถีบขวาคืน ตะวันฉายรู้ทันซุปเปอร์บอนรอบวกหมัด ซุปเปอร์บอนเร่งเครื่อง ตะวันฉายใช้ลูกถีบ ต้องบอกว่าออกอาวุธกันอย่างดุเดือด ศอกมาศอกคืนเลยทีเดียว ยกสี่ แข้งซ้ายตะวันฉายทำงาน ซุปเปอร์บอนจับขาตะวันฉาย ตะวันฉายสะบัดขาถีบ ทำซุปเปอร์บอนเสียจังหวะ เสียเหลี่ยม ล้มลง แต่ก็รีบลุกขึ้นมา ยกที่ห้า ตะวันฉายพยายามใช้ลูกถีบสกัดซุปเปอร์บอนทำให้เสียจังหวะ ทิ้งท้ายกันเหมือนเช่นเคย ฝากเพื่อนๆช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องกิจกรรมทำกิน แล้วอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อรับรู้ข่าวสารรวดเร็วก่อนใครค่ะ